นะคะ เรื่องของหยก มาดูกันนะคะว่าหยกโพสต์ไว้ว่าอะไรบ้าง ก็ที่ผ่านมานะคะ ก็มีการเคลื่อนไหวด้วยเนาะนะ มีการเคลื่อนไหวนะคะ เมื่อวานก็จะเป็นการไปทวง เก้า ปีประยุทธ์ไหมนะคะ ทวงปิดสวิตช์ไอ้พวกคสช.นะคะ เอาสามปอมาลงโทษหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ที่น่าจะหอศิลป์หรือเปล่านะคะ แล้วก็มาวันนี้นะคะ หยกได้โพสต์บอกว่า ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่สู้มากๆ ขอโทษทุกๆคนด้วยที่อยู่ๆก็ไปโดยไม่ลา ขอบคุณทุกคนที่คอย support แล้วก็เข้าใจหนู การปฏิเสธถึงอำนาจกระบวนการยุติธรรมในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จะยังคงทำต่อ วิธีนี้เป็นวิธีที่มีหลักการและเหตุผลรองรับ ในเมื่อกระบวนการยุติธรรมมันไม่ยุติธรรม ไร้ซึ่งอิสระแล้วก็ความเป็นกลาง ในเมื่อมันไม่ยุติธรรม ไร้ซึ่งความเป็นกลางและความเป็นธรรม หนูก็ไม่ยอมรับ มันก็ไม่ยอมให้มันมาตัดสินนะคะ นี้เป็นคำพูดของหยกเนาะอืม ไปไม่ลา อันนี้คืออะไรเอ่ย อ่า หมายถึงว่ากำลัง กำลังลี้ภัยหรือยังไงไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีคนมาแนะนำนะ บอกว่าอะไรเนี่ย บอกว่าขอบอกอะไรอย่างหนึ่งนะครับ เวลาขึ้นศาลอย่าหันหลังให้ผู้พิพากษาทุกอย่างจะกลายเป็นศูนย์ ต่อให้ผิดหรือไม่ผิดเราก็ไม่ควรหันหลังให้กับผู้พิพากษา ผมเชื่อว่าผู้พิพากษาเขาดูเหตุการณ์ตรงซึ่งหน้าด้วย สู้ต่อไปนะครับ ขอหนึ่งเรื่องนะ มีคนมาพูดแบบนี้ แล้วก็มีคนมาตอบนะคะ บอกว่าก็เด็กมันรู้ว่าผู้พิพากษาเป็นลูกน้องของใคร คนนี้ก็เลยมาตอบนะคะ บอกอ้าว ทำไมคิดแบบนั้นล่ะ เปลี่ยนความคิดไปสักนิดนึง ผมมองว่าความเป็นจริงถ้าผู้พิพากษารอฟังจากปากของน้องเองล่ะ ทั่วโลกเขาทำแบบนี้กันไปหมด ไปดูต่างชาตินะครับ ว่าทำแบบนี้ก็ติดได้ทันทีไม่ต่างกัน แล้วบทสรุปที่เขาตีแผ่ก็เป็นเรื่องที่โกหกเหรอครับ ผมแค่อยากจะให้น้องไม่ต้องหันหลังให้กับผู้พิพากษา แล้วเขาจะถามเรา เราจะตอบยังไง เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะตัดสินยังไง แต่น้องต้องอธิบาย ถ้าต้องการพูดความจริง ผมเชื่อแบบนั้นว่าเขาต้องฟัง เขาต้องการฟังเหตุผลว่าเป็นเป็นมายังไงครับ ไม่ต้องคดีนี้หรอกนะครับ ไม่ว่าคดีไหนถ้าโดน อ่าหันหลังให้ผู้พิพากษา นะคะ อันนี้ถูกต้องก็ ที่คนนี้เขาพูดมาถูกต้องเพราะมี่ก็เคยชี้แจงไปแล้วเนอะว่าในต่างประเทศเนี่ยก็โดนลงโทษเหมือนกัน ถ้าคุณไม่เคารพศาลนะคะคุณ ล้อเลียนศาลอะไรพวกนี้โดนโดนสั่งขังหมดเลยนะคะมี่ถึงได้พูดไงว่าคือมันมันมันไม่ใช่เป็นเฉพาะประเทศไทยแต่ว่ามันเป็นทั่วโลกเพราะว่าศาลเนี่ยมันเป็นสถานที่ ที่เขาเนี่ยกำลังจะตัดสินชีวิตเราว่ากันเถอะเพราะเขามีอำนาจเพราะอะไรเพราะเขาไปนั่งอยู่บัลลังก์แล้วก็เขาเป็นคนที่รู้กฎหมายแล้วก็ได้รับคัดเลือกอะไรมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าเขามาตัดสินคดีของเรา แล้วถ้าเราไม่ทำความเคารพเขาเนี่ยโดนโดนหมดเลยไม่ใช่ไม่ใช่ในเฉพาะ มาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือว่าไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยนะประเทศอื่นเขาก็ขังเหมือนกันมี่ก็เคยยกตัวอย่างให้ทุกคนได้ฟังแล้ว อืมนะคะอันนี้ก็ถกเถียงกันไปเนาะเพราะว่าก็อย่างที่บอกแล้วว่าบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็อาจจะไม่เห็นด้วย นะคะแล้วก็ เอ่อณวันนี้นะคะก็มีงานอันนี้อีกนะคะก็คือเขาบอกว่าเถียงกันวุ่นเลยนะคะมวลชนอิสระได้มีการชูป้ายด่าสวนะคะคัดค้านมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนาะเพราะวันนี้มีการชุมนุมเอ่อเรียกร้องของทางแนวแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนาะเราได้รายงานไปแล้วแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะมีของป้าอยุธยาก็เห็นไหมคะว่ามันก็กรุ่นอะมันคุกรุ่นเพราะฉะนั้นเราก็กลัวว่ามันจะมีการปะทะกัน แล้วก็บอกว่าที่หน้าประตูรัฐสภานะคะเกียรติกายมีปากเสียงของผู้ที่ไม่เห็นด้วย นะคะแล้วก็ชี้ว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้ พิธาเนี่ยซวยนะคะแล้วก็บอกว่าทางด้านของทีมกาดแนวร่วมธรรมศาสตร์นะคะเจรจาขอให้ยุติกิจกรรม เมื่อวันที่ ยี่สิบสามก็คือวันนี้นะคะเวลาประมาณก่อนทุ่มหนึ่งประมาณหกโมงห้าสิบนาที ที่หน้ารัฐสภานะคะเกียรติกายแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้จัดการชุมนุมแล้วก็จัดการเสวนานะคะจัดงานเสวนาสวต้องไม่สวนมติของประชาชน เกิดเหตุการณ์นะคะก่อนทุ่มหนึ่งเนี่ยแหละนะคะมีความวุ่นวายทางด้านทางเข้าสถาน สถานที่นะคะในการจัดงานกลุ่มมวลชนอิสระนำโดยนายนพสินก็คือสายน้ำแล้วก็อายทะลุแก๊สนะคะได้นำป้ายไวนิลนะโดยมีข้อความว่าสว หัวนะคะแล้วก็คอ แล้วก็วอแหวนยอยักษ์นะคะและ คำว่าคัดค้านมาตราหนึ่งหนึ่งสองรวมไปถึงศิลปินนะคะกูโคได้นำรูปภาพวาดดินสอสีพร้อมกับกรอบสีทองมาชูภายในงานบรรยากาศดังกล่าวเนี่ยเกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยนะคะเนื่องจากผู้ที่มาฟังเสวนาเนี่ยไม่เห็นด้วยกับกับกับการจัดกิจกรรมนี้นะโดยทางการของงานเนี่ยได้ขอให้กลุ่ม ยุติกิจกรรมดังกล่าว จากนั้นก็ได้มีการโปรยกระดาษนะคะที่มีการเรียกร้องให้สวเคารพเสียงของประชาชนด้วยนะคะต่อมาได้มีหญิงคนหนึ่ง ในวัย สี่สิบ ปีนะคะใส่เสื้อยืดสีเทาสวมกางเกงยีนซึ่งระบุว่าเป็นแฟนคลับของพรรคก้าวไกลได้แสดงความไม่พอใจอย่างมากเลย พร้อมกับระบุว่านะคะถ้าอยากให้ก้าวไกลเนี่ยได้เป็นรัฐบาลอย่าทำกิจกรรมกดดันสวเพราะการกระทำเช่นนี้จะทำให้พรรคก้าวไกลนั้นไม่ได้เป็นรัฐบาล และเสียขบวนที่เจรจากับสว ตนเนี่ยเกลียดรัฐประหารแล้วก็อยากได้ประชาธิปไตยเต็มใบ แต่ต้องไม่ใช่การทำแบบนี้ซึ่ง ทางทีมทนายไม่ใช่ทางทีมของนายพิธาเนี่ย กำลังอยู่ในระหว่างของการเจรจากับกลุ่มสวว่าจะโหวตให้กับนายพิธาเป็นนายกหรือไม่จึงมองว่าเป็นการกดดันสวเกินไปทำให้สวเนี่ยรู้สึกไม่ดีในบางคน แล้วก็จะส่งผล ให้กับทางตัวพิธาด้วยซ้ำ ทางด้านของสายน้ำนะคะเปิดเผยว่าวันนะอ่ะวันนี้เนี่ยพวกตนเนี่ยมาแสดงออกไม่ได้ต้องการให้มีปัญหาพวกตนเนี่ยมาแสดงจุดยืน ไม่เห็นด้วย กับทางสวแล้วก็คัดค้านมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพียงเท่านั้นนะคะก็ เรียกว่าน่าจะก็น่าจะรุนแรงอะนะเพราะว่าคืออันนี้พูดแบบไม่โลกสวยนะพูดแบบตามความจริงไปเลยอะ นี่ก็มองว่าทางถ้าถ้าสมมติว่าสายน้ำจะพูดแบบนี้มันมันมันก็ถูกอะนะมันก็ถูกว่าสายน้ำก็เคลื่อนไหวโดยส่วนตัวของเขาแต่ว่าสายน้ำต้องไม่ลืมนะเพราะว่าทุกวันนี้แม้กระทั่ง พิธาธนาธร ปิยบุตร คุณช่ออะไรแบบนี้ไม่ได้มาเดินในขบวนเนี่ยแต่คุณเห็นไหมว่าปัจจุบันนี้สลิ่มยังเล่นข่าวอยู่เลยนะคะว่า พวกเนี้ยคืออยู่เบื้องหลังม็อบ เห็นไหมคะแล้วตลอดเวลาเนี่ยก็ยังมีเสียงก่นด่าพิธาอยู่ตลอดเวลาเลยว่าพิธาเนี่ยอยู่เบื้องหลังของการไปสเปรย์ ที่กำแพงวัดของทางบางเอิญด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นอะไรคือคำตอบอันนี้นี่แหละคือคำตอบที่ว่า แม้กระทั่งสายน้ำจะบอกว่าสายน้ำออกมาสายน้ำไม่ได้กดดันสายน้ำไม่ได้ทำอะไรมากเลยไม่ไม่ไปเดือดร้อนพิธาแต่ไม่ใช่ไง คือในเมื่อมันเชื่อมโยงกันระหว่างสวกับการจะได้ขึ้นเป็นรัฐบาลของพิธาเนี่ยคือคนเขาก็มองไงว่าพิธาเนี่ยกำลังใช้พวกเด็กๆไปกดดันสวเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ทางด้านการเมืองของตัวเองซึ่งถามว่ามันสุ่มเสี่ยงไหมก็คือสุ่มเสี่ยงเพราะแม้กระทั่งการพ่นพ่นสีสเปรย์ของบางเอิญเนี่ยพิธาไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยนะคนมันก็ยังโยงไปว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยใช้ให้บังเอิญไปทำ เห็นไหมคะเราถึงได้บอกไงว่าการกระทำในวันนี้มันก็จะถูกทุกคนเนี่ยมองว่าเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันเป็นพวกสามกีบมันเป็นพวกพรรคก้าวไกล มันออกมาป่วนเนี่ยเห็นไหมลูกพี่มันเนี่ยกำลังจะไม่ได้เป็นมันก็เลยส่งลูกน้องเนี่ยมากดดันสวเห็นไหมคะมี่ถึงได้บอกว่ามันคิดง่ายๆเลย เราถึงได้พูดกันไงว่าเมื่อวานนี้มันก็มีคนเขามองนะคะว่าเออไม่ควรที่จะจัดเลยว่าถ้าจัดเนี่ยมันก็ไม่แคล้วที่จะต้องโดนคนมองว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยอยู่เบื้องหลัง หรือว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยส่งมาเพื่อผลประโยชน์ให้ไปกดขี่หรือว่าไปเขาเรียกอะไรอ่ะด่าทอหรือ ไป ด้อยค่าสวอะไรเงี้ยเพื่อให้มีผลเกิดความหวาดกลัวแล้วรีบไปเลือกทาง ทางคุณพิธาอะไรประมาณนี้เนี่ยนี่นี่คือผลนะคะซึ่งเรามองว่าไม่มากก็น้อยแหละมีมีมีผลแน่นอน ก็แล้วแต่เนาะเพราะว่าบางคนเขาอาจจะไม่สนใจก็ได้นะคะบางคนเขาก็มองแนวน้องที่ว่าเออกูไม่สนกูไม่แคร์กูจะจัดกิจกรรมของกูอะไรเงี้ย ซึ่งก็นี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะเนาะก็คือ เหนื่อย <laughs> นะเหนื่อยเพราะว่ารู้ๆกันอยู่ นะคะอืม ก็เนี่ยแล้วอย่างอย่างยกตัวอย่างอย่างป้ายอย่างเงี้ย คือคุณจะบอกว่าคุณไม่ได้ทำอะไรรุนแรงหรืออะไรเงี้ยมันก็ อาจจะไม่สามารถล้มล้าง อ่าสิ่งที่ถูกกล่าวหาได้นะเพราะการที่ขึ้นป้ายว่าสวหัว นะคะแล้วก็คอแล้วก็วอแหวนยอยักษ์เนี่ยมันมันมันก็คือเหมือนคล้ายๆว่าเป็นการด่าอะไรประมาณเนี้ยอืม อืมนะก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็ต่อมานะคะหยกก็ได้โพสต์เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะบอกว่ายกเลิกหนึ่งหนึ่งสองสิเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังหลายๆคนเนี่ยได้รับผลกระทบจากมาตรานี้หรือชีวิตของไพร่เนี่ยมันไร้ค่า ได้มาจากพี่คนหนึ่งแล้วคิดตามความเป็นจริงจะจับจะขังจะทำอะไรก็ตามใจหลายๆคน ที่ได้ลี้ภัยหลังรัฐประหารในปีห้าเจ็ดถูกทำให้เสียชีวิตถูกทำให้หายไปแต่เขาก็ยังคงเหลืออีกหนึ่งชีวิตคือหนึ่งชีวิตในจิตใจของผู้คน สิ่งที่เขาทำชื่อของเขาอยากจะให้ช่วยกันรักษาอีกหนึ่งชีวิตของพวกเขา วิธีปฏิเสธอำนาจของหนูก็ไม่ได้ต่างกัน สำหรับหนูเนี่ยมันฆ่าไม่ตายเพราะมันไม่มีลมหายใจเหมือนหนูมันมีหลักการและมีเหตุผลรองรับในตัวของมันเองตราบใดที่ศาลยังคงเป็นองค์กรภายใต้ อำนาจคู่กรณีเด็กเองก็คิดเป็นนะอืมอันนี้ก็เป็นอ่า status นะคะล่าสุดเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะคะก็ประมาณนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูก่อนเนาะในช่วงท้ายมีอะไร อืม ก็จะมีการถ่ายทอดนะคะ ที่มีการเถียงกันวุ่นเลยนะคะ บอกว่ามวลชนอิสระชูป้ายด่านะคะ แล้วก็มีวิวาทะเนาะ มีการเถียงกับคนที่ไม่เห็นด้วย อืม ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีอะไรอีก อืม มีการที่หยกได้ อ่า ปราศัยด้วยใช่ไหมเอ่ยนะคะ ที่หน้ารัฐสภาเนี่ยแหละนะคะ หยกก็ได้บอกว่าหลายคนที่โดนคดีอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ถูกควบคุม ถูกคุมขัง ถูกจำคุก ถูกอุ้มฆ่า ถูกบังคับสูญหายนะคะ แล้วมันควรจะมีตัว อ่า ตัวบทกฎหมายนี้หรือเปล่านะคะ หยกก็ได้ออกมาถาม อืม นะ ก็ประมาณนี้อืม เดี๋ยวนะ แล้วก็อย่างที่เรารับทราบเนอะ เวหาก็ สาม ปี สิบแปด เดือน ซึ่งจะจะตีคร่าวๆก็คือประมาณ สี่ ปีกับอีก หก เดือนนะ สี่ ปีครึ่ง แล้วก็ยังมีคุณปฏิหารนะคะ อ่า นนทบุรีนะคะ ก็โดนไป สาม ปีเนาะ เออ อันนี้ก็ อืม อันนี้ก็น่าจะครอบคลุมทั้งหมดแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ นี่ก็ สี่ ชั่วโมงกว่าแล้ว เพราะฉะนั้นมีคงต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่มาเข้าร่วมรับฟังนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วย ส่วนท่านใดนะคะ คิดเห็นต่างอย่างไรนะ ก็ยินดีนะคะ ก็ช่วยคอมเมนต์ให้เรารับทราบนิดนึง ว่าคุณคิดว่านะคะ คลิปริมสระเนี่ยผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อย่างไร แล้วคุณเคยเห็นคลิปริมสระนี่หรือเปล่านะ ลองช่วยคอมเมนต์เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ คุณวริศนะคะ บอกว่าก่อนนอนขอคนละกลึบนะคะ โอเค แล้วก็ทักทายทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังเข้ามาแชทเนาะ มี่ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมี่ก็จะไปย้อนย้อนอ่านนะคะ ตอนนี้ สี่ ชั่วโมงแล้วมี่ไม่มีเสียงแล้วเนาะ คงจะต้องลากันไปแล้วนะคะ ลากันไปด้วยเพลงกลึบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับ